ทวีธาพิเศษ สุภาพบุรุษฟิล์ม Present
รักษาเนื้อรักษาตัวและก็มี สุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเที่ยวทะเลทลาย นะครับอยู่บ้านช่วยพ่อแม่ ให้ปรึกษาครูประจำชั้นนะครับครูที่ปรึกษาเรามีคุณครูคุณครูที่ปรึกษาอยู่สองท่านนะครับ นั้น
ร้อนว่ะไปเถอะ
สุภาพบุรุษฟิล์ม ภูมิใจเสนอ กรรมการนักเรียน
เฮ้ยเฮ้ยวันนี้มี อะไรวะเกมใหม่เว้ยเน่เน่เกมใหม่เกมใหม่
เฮ้ยกูนี่หว่าเล่นมึงดิ
เฮ้ย
ขอเล่นมั่ง
อย่าดิ
เยี่ยมก็เอาไปดิ เชี่ย
เฮ้ยดูเสียงดังดิวะเดี๋ยวกูแม่งก็ได้ยินหรอก
พวกมึงอย่างนี้เหรอวะ สามรอบแล้วนะเว้ยที่โดดแถวอะ
ยุ่งไหนเลยวะ
ปืนที่ห้องปกครองเลยวะ
มึงอยากจับคนนั้นใช่ไหม
เฮ้ย
นะพอแล้วนะ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
อย่า อย่าทำนะ
พอ
ไอ้ยินนะเว้ย
เอาละมึง
เฮ้ยวิ่ง ไอ้นัทอะ
ฉันเบื่อเธอมากเลย นายสรายุทธ ทั้งโดดแถว ทั้งชกต่อยกับคณะกรรมการนักเรียน วันนี้โรงเรียนจะทำทันบนกับเธอ เพื่อให้เธอปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หากเธอไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทางโรงเรียนจะไล่เธอออก โดยไม่มีข้อเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น เข้าใจไหม
มึงอีกแล้วเหรอวะ มึงไม่ทำกูโดนด่า เฮ้ยเป่าไหม เอาเป่าไปดิ
เฮ้ย เป่ากูด้วย ทำอะไรอ่ะ
มึงเก่งแค่โรงเรียนเหรอวะ เก่งสวยนี่หว่า
เฮ้ย
ขอแล้วกัน
เอ้ย
ขอดูเว้ย เฮ้ยไปเว้ย เฮ้ย ไปที่เดิม
ตามไปด้วยกันเปล่า ไม่เป็นไรเราเรียนพิเศษ
ไม่เป็นไร เฮ้ย ดูผลงานเรานี้ดีกว่า นี่
เยสเฟี้ยวว่า
เฮ้ย สวยดีว่ะ
กรรมการ
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับนัทลิง
ได้ มั่งว่ะ
เฮ้ย เอา นั่งพี่อะไรอ่ะไปจับมันดิ
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรเฮ้ย ปล่อย เฮ้ยเอ้ยปล่อย เฮ้ย ปล่อย เฮ้ย อย่านะเว้ย เออ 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 เออ
เชียนะพ่อว่ะ พ่อวะ มาทำกูโดนทันบอลนะเว้ย
มึงทำตัวมึงเองนี่หว่ากดก็ต้องมีกดดิวะ
พูดมากเหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
อี งานปล่อยดิวะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมากแต่ปะวะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมนะเว้ย
เฮ้ยเป็นไรเปล่าเจ็บเปล่า
มันนิดหน่อยวะขอบใจพวกมึงมากเลยเว้ยที่ช่วยไว้อะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่เป็นไรวะไม่เป็นไรเว้ย
เฮ้ยแล้วเพื่อนมึงอะ
มาคุยกับผออยู่ว่ะ
Don't let go, don't let me down. I know it's far away. I'll carry you till I can't go on. Holding in the pain, I'll still carry on. I'll still carry on. Even though they bled you dry, there's just one way to go. Tears you apart, eats you up inside, and you can't make this alone. I'll still carry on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 . I won't give up till the battle's done, till the madness disappears, and my anger is my loaded gun. It's the only justice here.
ต่อเลยห้าสี่สาม แล้ว มึงอ่ะไอ้ห้าสี่สาม action
เชี่ย
เนยมันใกล้ไปป่ะ
เชี่ยเฮ้ย เชี่ยอย่าเสียงดังดิวะพวกแม่ก็ได้ยินหรอก
อย่ายิ้มสิยังไม่สั่งพักเลย
นึกว่าจบแล้ว
ยังไม่สั่ง
เชี่ย เฮ้ยเรื่องเสียงดังดิวะเดี๋ยวพวกแม่ก็ได้ยินหรอก
คัดนัดก้มลงอีกนิดนึงเพราะว่าคอ ยังไง
พูดสิ
ต่อต่อ
ต่อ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 คือพูดว่า
โดนกูแทนเลย
สอง
คัด เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้า
หนึ่งหกสาม ห้า สี่สามสอง action
เฮ้ย อ้า เจ็บจริง
ห้าสี่สามสอง ตามไม่ทันเอาใหม่ อีกรอบ สอง อีกรอบอีกรอบ
อ้าเจ็บเจ็บ ไม่เจ็บภาพสีชมพูอะ ภาพสีชมพูอะเลือดเข้าอะใช่เหรอเออเข้าตา
เออเข้าแล้วเอารอบรอบท้ายรอบท้าย
อ๋อ ใช่เหรอ
เออ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเดี๋ยว
ขออีกรอบอีกรอบมันไม่ใช่ง่ายๆนะ ห้าสี่สามสองไป โอเคโอเคโอเค
ได้ปะวะ